สวัสดีครับ ผมแอดมินนะครับ สาขาพัทยาครับ วันนี้นัทก็จะมานำเสนอหญ้าครับ ตัวที่สำหรับปูกลางแจ้งนะครับ มี 2 ตัวแล้วนัทจะอธิบายให้ฟังครับว่ามีตัวไหนบ้างมาดูกันเลยครับ ตัวนี้นะครับเป็นหญ้าเกรดพรีเมียมนะครับ ตัวนี้ 18 เข็มนะครับ ความถี่ของเข็มนะ ตัวนี้เหมาะสำหรับปูกลางแจ้งครับ เป็นหญ้าเกรดพรีเมียมเลย ตัวนี้ความสูงของหญ้า 2 เซนนะครับ หน้ากว้างตัวนี้ 2 เมตร ยาว 25 เมตร รวมเป็น 50 ตารางเมตรนะครับ นี่ครับหญ้านิ่มเสมือนจริงครับ ดูมือแตะไปครับ นิ่มมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่นัทจะแนะนำตัวอีกที ตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีของทางร้านนะครับหญ้าเกรด A 13 เข็มครับ ตัวนี้ สีเข็มก็จะอยู่ที่ 13 สีเข็มนะครับ ขนาดความสูงของหญ้าก็ 2 เซนครับ หน้ากว้าง 2 เมตร ยาว 25 เมตร รวมเป็น 50 ตารางเมตรนะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจหญ้าตัวไหนครับ ติดต่อนัทมาได้ที่เบอร์ 0947678822 นะครับ หรือ add ไลน์นัทมาที่ 0947678822 นะครับขอบคุณครับ